สวัสดีครับเหล่ากัลยาณมิตร ผู้แสวงหาความสุขที่แท้จริงทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่เส้นทางแห่งมงคลชีวิตอีกครั้งนะครับ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้ถึงมงคลข้อที่ 15 คือการมีจิตที่มั่นคงดุจขุนเขา ไม่หวั่นไหวเมื่อถูกกระทบด้วยโลกธรรมทั้ง 8 ซึ่งเปรียบเสมือนการสร้างฐานที่มั่นให้กับจิตใจ เมื่อจิตของเรามีฐานที่มั่นคงแล้ว ผลลัพธ์ที่ตามมาโดยตรง ซึ่งเป็นสภาวะที่น่าปรารถนาอย่างยิ่ง ก็คือความไม่เศร้าโศก อันเป็นมงคลชีวิตข้อที่ 16 ที่เราจะมาศึกษาทำความเข้าใจกันในวันนี้ครับ ความเศร้าโศก เป็นลูกศรที่เจ็บปวดที่สุดที่ทิ่มแทงหัวใจของปุถุชน มันสามารถดูดกลืนพลังชีวิตของเราให้เหือดแห้งไปได้ แต่พระพุทธองค์ทรงค้นพบหนทางที่จะถอดถอนลูกศรดอกนี้ออกไปได้อย่างถาวร หนทางนั้นคืออะไร และเราจะฝึกฝนจิตใจของเราให้ไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร มาร่วมค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับ จากคาถาผัสสะโลกะธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อะโสกังวิระจังเขมังเอตัมมังคละมุตตมัง วันนี้เราจะมาเจาะลึกที่มงคลข้อที่ 16 คือคำว่า อะโสกัง เรามาทำความเข้าใจความหมายของคำนี้กันครับ คำว่าโสกะ ในภาษาบาลีแปลว่า ความโศก ความเศร้า ความแห้งผากแห่งจิตใจ มันเป็นความทุกข์ทางใจที่เกิดจากการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก หรือการประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก อะ เป็นคำอุปสรรคที่แปลว่าไม่ หรือปราศจาก ดังนั้น อะโสกังจึงแปลว่า จิตที่ปราศจากความเศร้าโศก เป็นจิตที่ไม่แห้งผาก ไม่หม่นหมอง เป็นจิตที่เบิกบานและเป็นสุขอยู่เสมอ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไรก็ตาม แล้วความเศร้าโศกเกิดขึ้นมาจากอะไร พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดเจนว่า เปมโตชายตีโสโก แปลว่า ความโศกย่อมเกิดจากความรัก ในที่นี้ความรักที่พระองค์หมายถึงไม่ใช่ความรักแบบเมตตากรุณานะครับ แต่หมายถึงความยึดมั่นถือมั่น ความผูกพันอย่างเหนียวแน่นว่า นี่ของเรา นี่คือคนที่เรารัก นี่คือสิ่งที่เราเป็นเจ้าของ เมื่อเรายึดสิ่งใดว่าเป็นของเรา เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงไป แตกสลาย หรือจากไป ใจของเราก็จะถูกกระชาก ความเศร้าโศกจึงเกิดขึ้น ดังนั้นจิตที่ไม่เศร้าโศกคืออะโสกัง จึงเป็นผลโดยตรงมาจากที่จิตไม่หวั่นไหวณกัมปติในมงคลข้อที่แล้ว เพราะจิตที่ไม่หวั่นไหว คือจิตที่เริ่มคลายความยึดมั่นถือมั่นลงแล้ว คือจิตที่เข้าใจความจริงของโลกว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ มีหญิงคนหนึ่งชื่อว่านางปฏาจารา นางสูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักทั้งหมดในเวลาไล่เลี่ยกัน ทั้งสามี ลูกน้อย2 คน พ่อแม่ และพี่ชาย ความสูญเสียครั้งนี้ยิ่งใหญ่จนนางเสียสติ กลายเป็นคนวิปลาส วิ่งแก้ผ้าไปทั่วเมือง นี่คือตัวอย่างของจิตใจที่ถูกความเศร้าโศกท่วมทับจนมิด จนกระทั่งวันหนึ่ง นางได้วิ่งไปถึงเชตวันมหาวิหารที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดนางว่า ดูก่อนน้องหญิง น้ำตาที่เธอร้องไห้เพราะความพลัดพรากในสังสารวัฏนี้ มีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีก เธอจะมัวประมาทเศร้าโศกอยู่ทำไม เมื่อนางได้ฟังธรรมก็ได้สติ และเห็นความจริงว่า ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตายนี้ เป็นเรื่องธรรมดาของสรรพสัตว์ นางจึงคลายความยึดมั่น และความเศร้าโศกลง ออกบวชเป็นภิกษุณี และได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุด จิตของท่านก็กลายเป็นจิตที่อะโสกัง คือไม่เศร้าโศกอีกต่อไปสำหรับพวกเรา การพลัดพรากเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเจอ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่จากเป็นก็จากตาย การเตรียมใจ การฝึกมองทุกสิ่งตามความเป็นจริงอยู่เสมอ จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ลองนึกถึงแก้วน้ำที่เราใช้สิครับ พระอาจารย์ท่านสอนว่าให้เรามองว่าแก้วใบนี้มันแตกแล้ว มันแค่ยังไม่ถึงเวลาของมันเท่านั้น เมื่อเรามองแบบนี้ เราก็จะใช้แก้วใบนี้ด้วยความทนุถนอม แต่เมื่อวันหนึ่ง มีเหตุให้มันหลุดมือแตกไป ใจเราจะไม่ทุกข์มาก เพราะเรารู้อยู่แล้วว่านี่คือธรรมดาของมัน คนรัก ทรัพย์สมบัติ หรือแม้แต่ร่างกายของเราก็เหมือนแก้วใบนั้นครับ ทุกอย่างมีวันที่จะต้องเปลี่ยนแปลงและจากไป การฝึกมองเห็นความจริงข้อนี้บ่อยๆ จะช่วยเป็นวัคซีนป้องกันใจของเราจากความเศร้าโศกที่รุนแรงได้ครับ เมื่อถึงเวลาที่ต้องเผชิญกับความสูญเสียจริงๆ เรายังคงเสียใจ แต่จะไม่เศร้าโศกจนเสียศูนย์ครับ อานิสงส์และวิธีนำไปปฏิบัติ ผู้ที่มีจิตไม่เศร้าโศก ย่อมได้รับอานิสงส์ที่ประเสริฐยิ่งคือ 1. มีจิตใจที่เบิกบาน ผ่องใส และเป็นสุขอยู่เสมอ 2. มีพลังชีวิตที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีงามต่อไป ไม่จมอยู่กับอดีต 3. เป็นที่พึ่งทางใจและเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นที่กำลังตกอยู่ในความทุกข์ 4. เป็นผู้มีปัญญา สามารถเห็นโลกตามความเป็นจริง 5. เป็นคุณสมบัติที่สำคัญยิ่งของผู้ที่เข้าใกล้พระนิพพาน สำหรับการนำไปปฏิบัติในสัปดาห์นี้ ผมอยากจะชวนทุกท่านมาฝึกสร้างวัคซีนใจกันครับ การบ้านทางใจในสัปดาห์นี้คือ ให้ท่านลองเลือกสิ่งของหรือบุคคลที่ท่านรักและผูกพันมากที่สุดมาหนึ่งอย่าง แล้วในเวลาที่จิตใจสงบ ให้ลองเจริญมรณานุสติ หรืออนิจจสัญญากับสิ่งนั้นเบาๆในใจ เช่น วันหนึ่ง เราก็ต้องจากกัน นี่เป็นเรื่องธรรมดา การฝึกเช่นนี้ไม่ใช่การแช่งนะครับ แต่คือการยอมรับความจริงล่วงหน้า เป็นการค่อยๆคลายความยึดมั่นที่เหนียวแน่นในใจของเรา เมื่อฝึกบ่อยๆ ใจของเราจะมีภูมิต้านทานต่อความพลัดพราก และจะสามารถเผชิญหน้ากับความจริงของชีวิตได้อย่างสงบมากขึ้น เมื่อถึงเวลาที่ต้องเผชิญกับความสูญเสียจริงๆ เรายังคงเสียใจ แต่จะไม่เศร้าโศกจนเสียศูนย์ครับ โดยสรุปแล้ว มงคลข้อที่ 16 คือสภาวะของจิตที่เป็นอิสระ เป็นผลจากการเห็นความจริงว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยงแท้ และไม่มีสิ่งใดที่เราจะยึดถือเป็นของเราได้อย่างถาวร เมื่อใจคลายจากความยึดมั่นถือมั่น ความเศร้าโศกอันเกิดจากการพลัดพราก ก็ย่อมไม่สามารถทำอันตรายจิตใจดวงนั้นได้อีกต่อไป นี่คือความสุขที่เกิดจากปัญญาอย่างแท้จริง ก่อนจะจากกัน ขอเชิญทุกท่านนั่งในท่าที่สบาย หลับตาลงเบาๆครับ ให้เราลองน้อมระลึกถึงความพลัดพราก หรือความสูญเสียที่เราเคยได้พบเจอในชีวิต หายใจเข้า ยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจ หรือความอาลัยอาวรณ์ ยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิต หายใจออก ปล่อยวางความรู้สึกนั้นเบาๆ พร้อมกับภาวนาในใจว่า สิ่งทั้งหลายมีความเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา ขอให้จิตใจของเราได้เรียนรู้และเติบโตจากทุกการพลัดพราก ขอให้ปัญญาจงเกิดขึ้น เพื่อที่เราจะได้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น และเข้าถึงสภาวะแห่งจิตที่เบิกบาน ไม่เศร้าโศกอันเป็นมงคลสูงสุดนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ